เนื่องจากว่าเจ๊ไก่ใช้การพอกหน้าด้วยยางมะละกอ แล้วก็ใบมะละกอคือพอกหน้าอย่างหนักหน่วง มันต้องมีวิธีแก้ค่ะทุกคน แกก็จะใช้ไข่แดงผสมโยเกิร์ตและเติมน้ำมะนาวลงไป ทำให้ผิวหน้าของเฮาขาวใสและเป็นเกราะป้องกันทำให้ผิวแข็งแรง ข้อยก็บ่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ข้อยก็เฮ็ดวิธีนี้เพื่อเป็นการทำให้บางทีเราพอกหน้าเยอะๆนะ เจ๊ไก่สังเกตได้ว่าผิวมันแห้งกร้านมากๆ แต่มันมีความขาวใสอยู่ในตัวมันอยู่ค่ะ ไม่รอช้าอย่าพูดพร่ำทำเพลง ข้อยก็จะใส่แป้งนะคะ ข้อยเป็นลูกผู้ดี แล้วสูตรไข่แดงนี้ก็คือไข่แดงหนึ่งฟอง โยเกิร์ตหนึ่งช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชา แล้วก็เติมน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา โคเรให้มันเข้ากัน ถ้าเรามันบ่สามารถใส่เบิดได้ในครั้งเดียว เราก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นหลังจากที่เราอยากจะพอก แล้วก็มาพอกแบบนี้ และนี่คือ ยี่สิบ นาทีมันก็จะเกิดความแห้งตึงบนใบหน้า ข้อยรู้สึกว่าหน้าข้อยกระชับและใสขึ้นมากๆ เดี๋ยวจะไปทำการล้างหน้าให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าพอล้างออกด้วยไข่แดงแล้วหน้าของข้อยจะเป็นเยี่ยงไรในการพอกหน้าสูตรไข่แดงในมื้อนี้ บอกเลยว่าของใกล้ตัวเป็นพืชอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุด ซึ่งบางอย่างเนี่ยก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เลยในการที่แบบว่าหาวิธีทุกทางนะ เพราะฉะนั้นแล้วสู้ต่อต้องมีสักทางแหละที่จะทำให้ผิวหน้าของยายไก่คือกระที่เป็นอยู่มันหายไป